ยามเช้าแก้บา ฮอดยามแลงมาบวงสรวงปู่เจ้าจำ
มาแม่ แม่โยดมานี่
ประเพณี
มาหาปู่
สาธุเด้อ ให้บารมีผู้ปกป้อง ให้ช่วยคุ้มครองลูกหลานชาวเรณู กลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมผู้ไทย มีความตั้งใจที่รำบูชาเจ้าปู่ ขอเป็นตัวแทนพี่น้องเมืองเรณู เชิญเจ้าปู่ข้ามาดู ขอแม่พรคุ้มภัย
สาธุ สาธุ เจ้าปู่ถลา อายะผู้ข้าฟ้าเมืองเมิง เจ้าปู่ผู้อยู่เทิงภูเขากา ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ สิบบ้านสาหาบะลือ ตายามค่ำเข็ด ดำดินบินบนเหาะเหินเดินอากาศ ตีนซ้ายเหยียบขอบฟ้า ตีนขวาเหยียบหัวจักรวาล
เดี๋ยวจักหน่อย จักหน่อย
มื้อนี้
จักหน่อย
ลูกนาซาหลานนาโซม ได้จุดเทียนมาไว้ นำขันดอกไม้มาบูชา ทั้งเครื่องบวงสรวงทั้งหมด โดยเอาการฟ้อนรำมาถวายอายะผู้ข้า เบิ่งแล้ว ขอเฮออายะผู้ข้าฟ้าเมืองเมิง ได้ไปยืนเคียงข้างยางแข่งคิง ลูกฮ้องเฮอหาน หลานฮ้องก็เฮอสอย ไปนำแข้ง มา นำหา ปกป้องคุ้มครอง ปกปักรักษา เฮอไปดีมารอด ไปปอดมางาม มีเฮอเป็นเหตุต่อกลาง เป็นล่างต่อหน้า ขอเฮอเจ้าปู่ถลา เป็นโพธิ์ต้นใหญ่ เป็นไทรต้นหลวง อยู่คู่บ้านคู่เมือง เป็นที่สักการะบูชาของลูกหลานได้